ที่นี่ที่ไหนกันวะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมผมอยู่ chapter แรกได้ไงวะ เมื่อกี้ผมขึ้นไปในห้องนู้นไม่ใช่เหรอ เดินไปเลยก็แล้วกัน ยิ่งเขาว่าซีซั่น 2เขาได้ปล่อยมาเลย กูเป็นหวัดหน่อยอ่ะ อ้าว มันอันนี้จะขึ้นยังไง เอ๊ะ มันแปลกๆนะ เดี๋ยวนะ เหมือนกูได้เสียงประตูอยู่ข้างหลังกูใช่ไหม ถ้ากูหันไปกูโดนจัมป์สแกร์แน่นอนเลย อ้าว ห้องอะไรอ่ะ โคตรมืดเลย ลูกศรสีแดงให้กูไปด้านนี้เหรอ แต่กูมองไม่เห็นอ่ะ โห โคตรมืดเลย มืดจริง ให้ไปห้องนี้เหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้ป้ายที่มันตัว chapter แรกนี่หว่า เขาได้เพิ่มห้องเข้ามา แล้วกูจะเข้าไปไหมเนี่ย <coughs> ไม่มีใครอยู่ข้างหลังใช่ไหม Creeper มาได้ไงวะเนี่ย Creeper มาไงอ่ะ อ้าว พระทองหาย อะไรเนี่ย ป้ายงงแล้วมึงจะเขียนมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ให้กูขึ้นไปเหรอ โอ้โห เต็มเลยเนี่ย อะไรอะ ป้ายอะไรอะ งงอีกแล้วอ่ะ เจอป้าย กูเจอป้ายงงตลอดเลย ถ้าแกไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์ เออ ถ้าเกิดว่าไอ้ทางยาวแบบนี้ ถ้าเกิดหันไปข้างหลังอะ แปลกๆว่ะ รู้สึกเสียวหลังเลย ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ไอ้เหี้ยเสียวหลังว่ะ ไอ้ทางแม่งยาวจัดเลย ผมขอปิดประตูแป๊บนึงนะ พอดีเสียวหลัง ไอ้เหี้ยรีบไปเลยเราคุยอะไรเราประตูนี้รีบเปิดเร็ว ไอ้เหี้ยโทรศัพท์ตกเลย ไอ้เหี้ยห้องเหี้ยเนี่ยโคตรว่างเปล่าเลย มันบอกว่าป้ายงงใช่ไหมแล้วกูเดินเข้าไปอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้ยตกใจโทรศัพท์ตกมือเลยครับน้อง ตกใจโทรศัพท์ตกมือ แมวมาดักตรงหน้าประ มันหนักหน้าประตูเลยครับผู้ชม เออมันมีห้องนึงนี่ อีกห้องนึงอ่ะตรงเนี้ย มันมีประตู อะไรอ่ะ C C C มันเขียนคำเหี้ยเนี่ย C C C มันเขียนเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ไม่มีจำสแกร์ว่ะอะไรอ่ะ Z Z Z เหี้ยอะไรสัตว์ ห้องเปล่าๆไม่มีอะไรเลยเหรอ ถามจริง หรือเข้ามาทำไมวะห้องเนี่ย มีเมนทอสติดไป3เมนทอสนะครับ ฟ้าทองหันได้วะกูไม่ตกใจหรอกห้องมึงน่ารักไง มึงได้เอา หัวที่มันน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยเอามาหลอกกูว่าทองเนี่ยมันเก่าแก่แล้วกูไม่ก็ตกใจหรอกเว้ย โอ้เสียงท่ามาอีกแล้ว มีเสียงท่าบ่อยใช่ไหม <coughs> เดี๋ยวคืนไส้เฉยทำไมมัน ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ซีซั่น2ไม่มีอะไรบ้างเนี่ย เฮียเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยมันเขาให้ประตูไว้มั้ยเหรอเมื่อกี้มันไม่มีไม่ใช่นี่ โอ้ยดูเสียงเพลงดิ โอ้โห เสียวเลยกู มันมีเสียงเพลงด้วยเหรอ เราก็ไม่ต้องใส่อารมณ์ วิ่งไปเลยดิ รออะไรเรา มีใครตามหลังมาไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เออ เอาอีกแล้ว ประตูอีกแล้วเหรอ ประตูมีบ่อยจังอะ ยาวเปี้ยเลย แม่งจำสกายเลย วิ่งไปเลยไหมเนี่ย มันตามมา ไอ้เนี้ยมันตามดิแบบเนี้ย กูประตู กูประตู แม่งตกใจเวอร์อะ